วันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานการแถลงข่าวประเด็นมาตรการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ร่วมกับนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมด้วยกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องโดยนายภูมิธรรมกล่าวว่าสืบเนื่องจากมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชนทำให้เดือดร้อนและเกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมาก รัฐบาลจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น และต้องเร่งดำเนินการปราบปรามให้หมดไป ดังนั้นจึงเกิดการทำงานโดยการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีมาตรการทั้งแบบมาตรการป้องกันและมาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อแก้ไขปัญหา และมาตรการเหล่านี้จะสำเร็จได้ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดือดร้อนที่กระทบกับความมั่นคง โดยเฉพาะความมั่นคงของพี่น้องประชาชนที่ต้องสูญเสียทรัพยากรจำนวนมากมาย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เราก็เห็นว่าความเดือดร้อนจากการถูกหลอกและโกงจากภัยไซเบอร์เนี่ยเป็นเรื่องอันดับต้นๆของประชาชนในปัจจุบันนะครับ หลายส่วนทั้งในเมืองและต่างจังหวัดนะครับนั้นสิ่งต่างๆที่เรากำลังทำขณะนี้เนี่ยตระหนักถึงความสำคัญที่จะต้องขจัดภัยร้ายแรงเหล่านี้ให้ออกไปให้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนายกมีข้อสั่งการให้รัฐบาลดำเนินการขจัดภัยนี้อย่างเร่งด่วน ด้วยรู้ว่าภัยนี้เป็นภัยระดับชาติที่ทั้งโลกกำลังประสบปัญหาในรูปแบบเดียวกันโดยผู้ก่ออาชญากรรมเนี่ยยังซ่อนอยู่ในที่ต่างๆที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆจึงต้องบูรณาการกำลังเจ้าที่รัฐบาลส่วนต่างๆรวมทั้งเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะหารือและก็หาทางออกมาคราวนี้นะครับ
ด้านนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวว่าจากการปฏิบัติการของศูนย์ AOC 1441 ในระยะเวลา 1 เดือน มีประชาชนเข้ามาร้องเรียนกว่า 80,000 สาย นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้กระทรวง เร่งดำเนินการออกมาตรการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเร่งด่วน โดยได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกสทช.และผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ ซึ่งหากพบหมายเลขโทรศัพท์ที่มีความเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ AOC 1441 จะดำเนินการแจ้งให้ผู้บริการเครือข่ายมือถือ ยกเลิกการให้บริการหมายเลขดังกล่าวทันที
ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่คือโอเปอเรเตอร์เนี่ยตรวจสอบและระงับการโทรออกของเลขหมายที่ต้องสงสัย หากพบการโทรมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดทันที ก็อาศัยพระราชกำหนดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แล้วก็ให้ AOC สตชเนี่ยนำส่งคำสั่งดังกล่าวไปให้สำนักงานกสทช.เพื่อให้มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เมื่อผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ต้องให้ระงับบริการหมายเลขทันที ยกเว้นบริการสายรับสายเรียกเข้ารับข้อความสั้น แล้วก็ให้ติดต่อผู้ให้บริการรายดังกล่าวเพื่อให้แสดงตนและแสดงเอกสารพิสูจน์เหตุแห่งการใช้งาน
นอกจากนี้ยังสั่งการให้ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือตรวจสอบหมายเลขที่มีการโทรออกผิดปกติมากกว่า 100 สายต่อวัน เพื่อดำเนินการระงับใช้บริการหมายเลขดังกล่าว และให้ผู้ครอบครองหมายเลขดังกล่าวยืนยันตัวตนภายใน 7 วัน หากไม่สามารถชี้แจงความผิดปกติของการใช้งานได้ ศูนย์ AOC 1441 จะดำเนินการตรวจสอบการกระทำความผิดต่อไป กรวรรณ ชัยเดชรายงาน